คนที่มีใจจะส่งข้อความแบบนี้มาให้คุณ ข้อหนึ่ง อยากไปด้วยกันจัง อยากให้เธออยู่ตรงนี้ คงไม่ต้องเดาแล้วนะคะว่าข้อความเนี้ยเป็นข้อความที่มีความหมาย เป็นข้อความที่พิเศษมากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆสาวๆ เขาก็คงจะไม่ส่งข้อความแบบนี้ไปให้ทุกๆคนหรอกนะคะ เพราะว่าคำว่าอยากอยู่ด้วยกันจัง หมายความว่าเขาอยากจะไปไหนมาไหนกับคุณนะคะ หรือว่าอยากให้เธออยู่ตรงเนี้ย หมายความว่าเขาคิดถึงคุณเสมอนะคะ เขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าตกหลุมรักคุณนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยชอบคุณเขาแล้วนะคะ คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่อยู่ในฝันของเขา ให้คุณลองคิดกลับกันนะคะว่าถ้าเป็นคุณแล้วคุณก็คงไม่ส่งข้อความแบบนี้ไปให้ทุกๆคนนะคะ คุณจะส่งให้คนที่พิเศษเท่านั้น ข้อสองนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ข้อความนี้นะคะ เป็นข้อความที่แบบธรรมดา แต่ว่าแฝงไปด้วยความอบอุ่น ความห่วงใย ความเป็นห่วง ความที่แบบว่าเอาใจใส่คุณนะคะ ซึ่งการที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เขาถามไถ่คุณแบบนี้เสมอ แปลว่าเขามีใจให้กับคุณแล้วนะคะ เขาห่วงใยคุณ อยากจะเห็นคุณแบบว่ามีความสุข อยากจะรู้ว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณทำงานเหนื่อยหรือเปล่า คุณกินข้าวหรือยังนะคะ ข้อสามนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้นะ ฉันอยู่ข้างๆเธอเสมอ ข้อนี้นะคะ เป็นคำที่แบบว่ามีความหมายดีมากๆเลยนะคะ มันเปรียบเสมือนว่าใครคนนึงเนี่ย ซึ่งเขาคอยเป็นกำลังใจให้เราเสมอ เขาอยู่ข้างเราไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์เนี่ย เขาก็อยู่ข้างเราเสมอ คำคำนี้เปรียบเสมือนว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ส่งมาให้คุณนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลย เขาคอยที่จะแบบว่าอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะคะ และมันหมายความว่าเขาน่ะตกหลุมรักคุณเข้าแล้วยังไงล่ะคะ ข้อสี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจอพ่อแม่หรือว่าเพื่อนนะ โอ้ ข้อนี้เป็นคำที่แบบว่ายอดเยี่ยมมากๆ ถ้าหนุ่มๆหรือสาวๆคนไหนเอ่ยคำนี้ออกมาเนี่ย แปลว่าคุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้วนะคะ แปลว่าเขามั่นใจแล้วนะคะว่าคุณเนี่ยคือคนสำคัญ คือคนพิเศษสุดๆสำหรับเขา ซึ่งเขาอยากเอาคุณเนี่ยไปโชว์ให้ครอบครัวเขาได้รู้จักคุณ ให้เพื่อนสนิทเพื่อนรักของเขาเนี่ยได้รู้จักคุณ และมันแปลความหมายมาว่าเขาเลือกแล้วนะคะ ที่จะเลือกคุณเนี่ยเป็นแฟนของเขา ข้อห้านะคะ ฉันจำได้นะ ข้อเนี้ยมันหมายความว่าหนุ่มๆหรือสาวๆที่คุณคุยด้วยนะคะ เขาใส่ใจรายละเอียดคุณนะคะว่าวิเขาจำได้นะว่าคุณชอบทานอันนี้ เขาจำได้นะว่าคุณชอบสีนี้ เขาจำได้นะว่าวันเกิดวันนี้คุณอะไร เขาจำในสิ่งที่คุณบอกเขาได้หมดทุกอย่าง มันหมายความว่าเขาสนใจและใส่ใจในตัวตน และมันหมายความว่าเขารักคุณนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะ ข้อความที่เราจะรู้ได้เลยว่าหนุ่มหรือว่าสาวที่เข้ามาพูดคุยกับคุณเข้ามาจีบคุณเนี่ยเขามีใจให้คุณหรือเปล่า ลองเช็คดูนะคะว่า คุณเคยได้รับข้อความแบบนี้จากคนที่คุณคุยด้วยหรือเปล่า แล้วก็ลองมาเล่าคอมเมนต์ให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ